สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่พายุ
ครับ พี่พายุ
ชุดเดิม
ชุดเดิมจริง
ต่อจากคลิป เมลอนจูส
ๆนะฮะ
ที่ผมจะมาเปิดครั้งนี้ก็คือ CD LYRA โดยที่ผมซื้อ วันที่ไปไฮทัชคือเจนนิสกับ นิว
อ๋อสองคนนี้
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดเดี๋ยวโชว์ตอนซื้อมาแล้วกัน
<laughs> ว่าผิดจ้า
ว่าผิดจ้า
เป็น
ก็
กล่องที่เราไม่คุ้นเคยเนาะ
กล่องที่ไม่คุ้นเคยเลยเพราะว่า ผมซื้อ1แผ่น แต่กล่องมันใหญ่มาก
<laughs>
เป็นกล่องที่ต้อง เข้าใจนะครับว่ามันผ่าน Universal เนาะมันไม่ได้ใช้กล่องของ BNK เพราะฉะนั้นจะใช้กล่องของ BNK ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
นะเพราะฉะนั้นต้องใช้กล่องของ General ทั่วไป
นะเลยมาจาก DHL
และส่งด้วย DHL ด้วยนี่แหละ
นะ มันให้ความรู้สึกแบบว่า
พรีเมียมนะพรีเมียม
ความรู้สึกอินเตอร์มากเลย พอเป็น DHL
โอเค เปิดมาเลยฮะ
อย่า
โอ้โห เปลืองทรัพยากรกล่องจริงๆ
เฮ้ยแต่ก็หนาอยู่วะเนี่ยซีดีอ่ะ
ซีดีนะครับ
นาย มีความ
โอ้
high-end มีความ high-end
มีความ high-end กว่า
นี่คอนเซปต์ของซีดีดีนะ
ครับ
เป็นดาวดาว
ก็ background ข้างหลังเนี่ยเป็นฉากท้องฟ้าที่มีดวงดาวแล้วก็เขียนคำว่า LYRA LYRA The First EP
นะเป็น EP นะฮะไม่ได้เป็นนับเป็นซิงเกิลนะนับเป็น
นะ
EP นับเป็น EP นะ
ด้านข้างนะครับก็เขียนเหมือนกันครับ The First EP ด้านหลัง
มี track list ให้
มี track ให้นะฮะมี LYRA กับวานิลา แล้วก็มีเวอร์ชั่น LYRA Different Heaven Remix
Heaven Remix
และ LYRA 22 Bullet Remix
อืม อันนี้คือชื่อดีเจใช่ไหม
ส่วนวานิลานะครับก็มี Original แล้วก็มี Dumu Remix
อ่า
และมณฑลจีรา Remix
พี่เจ
ซึ่งมณฑลจีรา Remix ก็คือเป็นเวอร์ชันที่เราดู MV ไปแน่เองน่าจะเป็นอย่างนั้น ตัวที่เป็นเพลงช้าๆอะคูสติกหน่อย
อะคูสติกไป
โอเค
คิดว่าอย่างนั้น
ในด้านมุม ซ้ายล่างนะครับก็จะมีโลโก้ Universal I am
อือหือ
นะครับแล้วก็มีข้อความต่างๆแล้วก็มีบาร์โค้ด ด้านข้างนี้โอ้โหคุณ
ทำไมมันบีบมาอย่างนี้อ่ะ
ก็เข้าใจได้ครับมันเป็นกล่องกระดาษก็โดนบีบมา
แต่ดูแบบมันเยอะมาก
ด้านบน เหมือนกันด้านข้างนะครับ ด้านล่าง
ก็เหมือน
ก็เหมือนกันด้านข้างนะครับเรียบร้อย โอเค
มาเปิดดูดีกว่า
เปิดเลย
แต่คิดว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าอันนี้นะ ดูเล็กเลยนะดูใหญ่
ใช
เอาเรื่องอยู่เหมือน่กัน
key point คือเราก็มาดูรูปสุ่มเนี่ยแหละว่า จะได้ รูปของใคร
อ่า
แล้วมันจะอินเตอร์กว่าด้วย เพราะ รูปที่แถมมาเนี่ยจะเป็นเหมือนกับโพลารอยด์
อืม
จะไม่ได้เป็นขนาดเท่ากับ ของ BNK สักเท่าไหร่
เอาจริงๆนะที่เราถ่ายตอนเนี้ย
ครับ
เวลารูปอยู่ในกล้องเนี่ยซีดีมันดู glow มากเลยอะ ดูแบบเรืองแสงมากเลยครับว่าอะไรว่า
นี่ อ่ะข้างใน รูปมันอยู่ไหนนะ ถ้าเปิดอย่างนี้ นี่โอ้ดีนะเนี่ยไม่เห็น
อ๋อ มาเป็นไซส์โพลารอยด์
นี่นะครับ นี่เห็นไหมไซส์โพลารอยด์ไซส์นามบัตรอ่ะ
เออเออ
เรียกว่าไซส์นามบัตรแล้วกัน อ่ะไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันทีหลัง มาเปิดดูนี้ก่อน
มา ปึ๊บ
เห็นไหม
อ๋อมันจะมีตั้งๆขึ้นมาอย่างนี้
เราต้องเปิดอย่างนี้
โอ้ ออกแบบมาเพื่อให้ตั้งวางได้โดยเฉพาะด้วย
อย่างนี้ครับ key point
ทำไมมันดูแบบโว้ว
อันนี้เห็นไหมตั้งดูอย่างนี้ครับ
อ่ะแล้วพอถ้าดูแบบนี้ก็จะเห็น อ่ะคุณลอง
อ่ะ
ขยับเข้า center นิดนึง
ได้ครับเนี่ยถอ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 ย
ทับแท็บทับแท็บ
ด้านข้างเห็นไหมครับ
ก็
ก็จะเป็น LYRA แล้วก็มีเห็นไหมปัน
แล้วก็เป็น member
ครับ
ปันจุดนี่แท็บ
แล้วโอ้มีข้อความนะครับ มีข้อความของแต่ละคน
ว้าวเหมือนเขียน thanks ของศิลปินทั่ว่ไปเลย
ใช ครับผม อีกด้านหนึ่ง
นี่เขาเป็นของนิวกับเนย
นิวกับเนยนะครับ
แล้วก็
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเป็น
นิกกี้กับฟอนโอ้นิกกี้สวยลูก
โอเค อยากอ่านก็ไปพอชกันเองแล้วกัน
<laughs> แต่ชอบการที่แบบว่ามันเอามาประกอบแบบนี้ได้อะมันคือพอดูจากมุมบนก็คือมันจะเป็นรูปกลุ่มดาว
ครับ
LYRA แล้วก็เป็นน้องๆทั้งวง
ครับ ด้านหลังดำล้วนนะครับ
ดำล้วนนะฮะก็
โอเค
ออกแบบมาเพื่อการเปื้อนจริง
ถ้าดูทั้งหมดนี่
กลุ่มดาวอะไร
อย่างที่คุณบอกก็คือมันเป็นกลุ่มดาว
ใช่
LYRA
กลุ่มดาว LYRA นะฮะ โอ้ออกแบบมาน่าสนใจมากทีเดียวเชียว
ส่วนซีดีนะครับก็เห็นว่าเป็น LYRA เดี๋ยวเราแกะออกมาดูแล้วกัน นี่
เฮ้ยข้างหลังมีอะไรเนี่ยอ๋อข้างหลังเป็นเครดิตผู้ทำนะ
เป็นเครดิตผู้ทำนะครับ
พี่เจหมดเลย <laughs> มณฑลศิลาเต็มหมดเลย
แล้วก็ริชาร์ดแครกเกอร์
วิชาไคเกอร์ด้วยนะครับ
โอเค อ่ะซีดีดูกันชัดๆ นี่ครับ
ก็จะมีอะไรอ่ะมีของ LYRA มีราศีคนคู่ราศี อะไรอีกเนี่ย
โอเคด้านหลัง
ราศีกันมั้งเออเท่าที่เห็น
ด้านหลังนี่ ได้ เดี๋ยว ลองไปฟังในรถ
ใช่ รถเราจะเป็นรถเก่าที่สามารถฟังซีดีได้อยู่
นี่คือทั้งหมดนะครับ ก็สวยเลยล่ะโอเค เวลาเก็บ ไป เรียบร้อยครับ เรามาลุ้นอันนี้ดีกว่า
1 ใน 6คุณ ชิว
ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ น้องหนึ่งคนน่าจะมีหลายแอคนะ
อ๋อเหรอ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่รู้แต่อยากได้เจนนิดอะ
โอ้ชุดนี้ปัง ปังเวอร์
แต่ได้ใครก็ได้นะแต่ อยากได้เจนนิด
ตื้ออ่ะปังป่ะ
ไม่ใช่อ่ะน่าจะฟอนต์
ฟอนต์
ได้ฟอนต์เห็นไหม
น้องฟอนต์
ว้าว ในชุดของ LYRA
นะครับใน MV
MV LYRA
สวยสวยสวยชุดสวย
โอเค
ดีพอเป็นแบบดูแบบพลอยก็รู้สึกว่า ดูเป็นแบบอีกแบบหนึ่ง
ครับ อ่ะผมคงอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วย
อ่าฮะ
นะครับ
ใช่ก็อยากมีไว้สักหน่อยเนาะ
นิดหน่อยเขาเรียกว่าเป็น T-pop อะที่มาจากเครือของ BNK48 อะ
ของ I am เรา
เป็นผลผลิต
จากการฝึกซ้อมของพวกเรา ใส่ง่ายเก็บง่าย
ใส่ง่ายสบาย อ่ะ คลิปนี้ก็ขอแต่
สั้นๆจริง
สั้น ก็เพราะมันมีซีดีเดียวไง ตอนนั้นนี่คือแบบอุ้ย อยากซื้อนะอยากอุดหนุนแต่แบบ งบไม่พอ ซื้ออันเดียวละกันอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ